สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่านะคะจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้นะคะ ลมก็คือราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะนะคะ ไพ่คงไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ เป็นดวงโดยรวม แล้วไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ธาตุลมนะคะ The Magician นะคะใบแรกขึ้นมาช่วงนี้คุณอาจจะสนใจศาสตร์ทางไพ่ยิปซีโหราศาสตร์นะคะหรือไม่ก็การปฏิบัติทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ The Magician เนี่ยใบใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าการอย่างรู้ก็ได้ ถามว่า ธาตุลมเป็นยังไงหมอต้องบอกเลยว่าธาตุลมเป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์นะคะส่วนใหญ่แล้วสวยหล่อดูดี เป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบฉลาดด้วยนะคะ ตรงนี้ ความรักเป็นยังไงที่ผ่านมา The Fool ค่ะ หมอมินว่าคุณน่าจะอยากหลุดจากตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยเหมือนคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์คุณเขาไม่ค่อยให้ค่าเรา เขาไม่มีสถานะให้เราก็ได้ ความรักมันรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรา มีแฟนเหมือนไม่มี มีมีคนรักก็เหมือนไม่มี คุณอาจจะถูกเทที่ผ่านมาเนาะตรงนี้ หมอมินดูว่านะคะธาตุลมอาจจะคุยกับกุม นะคะราศีกุมลัคนากุม กรกฎลัคนากรกฎเนาะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกัน ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนิดนึงนะคะ อืมนะคะเก้าเก้าเหรียญได้ไพ่เก้าเหรียญเหมือนกันเลย สองดาบนะคะ สี่เหรียญ สองไม้เท้า The Empress นะคะ The Fool The Lover นะคะ The Lover นี่เมถุนลัคนาเมถุนนะคะไพ่กระโดดออกมาสองถ้วยนะคะ สี่ดาบนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเจ็ดถ้วย นะคะแล้วไพ่ใต้สำรับเป็นสามถ้วย เอ่อนะคะถ้าไพ่กระจุกรวมตัวกันสามถ้วยเอ่ย The Lover เอ่ยเจ็ดถ้วยเอ่ยพวกนี้เขาหมายถึงความรักเป็น Third Party สามเศร้านะคะคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีเราเป็นคนคบคนคุยคนคนเดียว หรือนะคะเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ให้รู้สึกว่า เอ่อถ้าหมอจะทายคนคนนี้เขาเป็นคนที่ยังยังมองหาโอกาสให้ตัวเองในด้านความรักไม่ได้อยากจะชัดเจนไม่ได้อยากจะจริงใจกับเราเท่าไหร่ หรือความรักที่ผ่านมานะคะสี่เหรียญเขากักความสัมพันธ์ <coughs> นะคะแล้วก็อาจจะรักแต่ตัวเองนะคะหรือเรารักเขามากกว่าเขารักเราสองดาบเป็นภาวะที่ เอ่อเขาเรียกว่านิ่งเฉยนะคะ ไม่ได้ใส่ใจเรานะคะ หรือสองดาบนี่มีตัวเลือกทางเลือกรักพี่เสียดายน้องนะคะ โลเลลังเลได้ด้วยนะคะ บางคนความรักอยู่ไกลหรืออายุที่แตกต่าง ถามว่ารู้สึกดีไหมมันก็รู้สึกดี แต่เขาเหมือนรู้สึกดีได้แต่แค่นั้น มันไม่ได้ปลูกพัฒนาอะไร The Lover นะคะ ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงรักที่ เขามีทางเลือกตัวเลือกเขาไม่ได้ใส่ใจเรา ทั้งที่เราเคยทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็น Empress นะคะ อย่าลืมนะธาตุลม นะคะ เราให้ใจไพ่อ่านสลับกันได้เนาะนะคะ ถ้าคุณไม่ทำเขาแปลว่าเขาทำเราสลับกันแบบนั้นนะคะ <coughs> อ่านะคะ The Empress เป็นสภาวะที่มีคนที่เคยทุ่มเทให้ ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความรักให้ความซื่อสัตย์นะคะ support แต่ตัวเขาเหมือนกักทั้งกักความสัมพันธ์ทั้งรักแต่ตัวเองหรือมองหาโอกาสให้ตัวเอง บางกรณีก็เงียบนิ่งไปเฉยเลยนะคะ อยู่ไกลได้ด้วยเงียบนิ่งเนาะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันเหมือนเขาอาจจะยังไม่พร้อมกับเรา หรือเขายังมองหาโอกาสให้กับตัวเองตลอดนะคะ นะคะสถานะไม่ได้ชัดเจนอะไรด้วยนะคะ ทีนี้หมอมินดูให้นะมาดูปัจจุบันดีกว่าตัวตนคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะเจอที่จะเข้ามานะคะเขาเป็นยังไงของธาตุลมเพิ่มเติมเนาะ จะมีใครเข้ามารักเราเร็วๆนี้ตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะ The Sun เลยใบแรก คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้ก็ได้นะเป็นคนสดใสเป็นคนน่ารัก หรือโปรไฟล์ดีเช่นบางคนก็สวยหล่อหรือมีเงินมีทองมีฐานะการงานการเงินที่ที่ที่ดีนะคะตรงนี้มีความโดดเด่น หมอขอฟิกไปที่อายุน้อยหรือไม่ก็ถ้าอายุเท่าคุณแปลว่าคนนี้เขาค่อนข้างนะคะหน้าเด็กนะเป็นคนโดดเด่นทีเดียวแหละ อ่า Justice นะคะ Justice นี้อาจจะเป็นความรักที่เขาเป็นเอ่ออาจจะทำงานในสายราชการได้ด้วยนะคะ Justice หรือทำผู้ที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายก็ได้นะคะหรือความรักคนนี้ค่อนข้างเป็นคนช่างเลือกคนนึงนะคะแต่ถ้าให้แล้วเขาจะเหมือนความรัก balance ให้และได้รับพอๆกันนะคะ หมอลืมบอกไป The Sun คุณอาจจะเจอคนที่เช่นทำงานในวงการดารานักร้องยูทูบเบอร์หรือเขาเป็นดาวมหาลัยดาว TikTok หรือคนที่โดดเด่นในวงสังคมนั้นๆก็ได้นะคะ The Empress อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือถ้าอายุเท่าคุณหรืออายุน้อยแปลว่าคนคนนี้ มีความความรักความทุ่มเทให้ใส่ใจนะคะตรงนี้หรือหน้าที่การงานเติบโตแล้วค่ะมีพร้อมทุกอย่างนะ อ่า อ่า The Judgment นะคะเป็นคนที่คุณ ผูกพันกันมาแต่อดีตภพชาติแล้วอีกอย่างหนึ่งหมอต้องพูดเลยนะเป็นสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาด้วยค่ะหกถ้วยมันมีความคิดของคนบางคนเป็นสิ่งเก่าๆอยากจะวนกลับมานะคะถ้าคุณมีปัญหากัน อ่า Knight ถือไม้เท้าคนคนนี้เป็นคนที่เดินทางใกล้ไกลก็ได้นะทำงานเกี่ยวกับรถเป็นแอร์เป็นสจวต นะคะตรงนี้ The Lover นะคะ หมอมินว่าคนคนนี้นะคะเป็นกามเทพที่แผงสอน นะคะที่ให้เจอคุณ คิงเหรียญเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ คนนี้นะ ค่อนข้างอาจจะสายเปย์นิดนึง นะคะ สิบถ้วยนะคะ อาจจะเจอทางงานสังคม ทางญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงก็ได้นะ หรือคนคนนี้อยู่ในครอบครัวใหญ่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้า นะคะ อ่านะคะ คิงถือไม้เท้าคนนี้หมอบอกเลยว่าเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานมาก ทำงานเก่งนะคะ ค่อนข้างไปทางบ้างานเลยนะคะ เนาะแต่เขาเป็นโอ้ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ คุณจะรู้สึกคอนเน็กกับคนนี้มีอะไรที่คล้ายกันนะคะ ความรู้สึกที่ที่ถูกชะตาต้องใจอาจจะค่อยๆน้ำซึมบ่อทรายค่อยๆคบค่อยๆคุย หรือ เขาไม่ได้เข้ามาเรามาจีบเราเลยนะคะ อาจจะเป็นคุยกันแล้วเราถูกชะตาถูกใจคุยกันได้ทุกวี่ทุกวันแล้วเราก็เริ่มรู้สึกดีต่อกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ ได้ด้วยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่หกไม้เท้านะคะ อ่ะหกไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้นะคะศึกษากันไปคบกันนะคะ คุยกันได้ทุกวันพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ควีนถือถ้วยเป็นถ้วยแห่งการอธิษฐานขอพรใบนี้ อาจจะเป็นคนที่เคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมาได้ด้วยนะ อ่าทีนี้หมอขอดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุลม ความคิดของเขาหมอเห็นไพ่หกถ้วยขึ้นมาเลยเนาะ มีใครบางคนที่อยากจะกลับมาพยายามเพื่อคุณแล้วนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยต่อสู้เคยทุ่มเท ตอนนี้หมอมินว่าเขาอยากกลับเข้ามาบ้างและเพราะ The World คือไพ่จักรวาลไพ่โลกเหมือนเหมือนคนตกตะกอนความคิด นะคะเป็นเพราะพรหมลิขิตด้วย แต่ที่จริง ทุกสิ่งอย่างหมุนอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างมันก็ นะคะไปข้างหน้านะคะ วันที่คุณคิดได้นะคะ ตื่นรู้นะคะ คุณไปข้างหน้าแล้ว เพราะว่าไพ่หมอพูดทางนี้นะคะ เขากลับคิดได้สายไปหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะว่าเขาคิดยังไงคุณ นะคะ หมายถึงถ้าเป็นคนเดิมอะนะนะคะ ตอนนี้มาดูบ้างว่าหัวข้อนี้ใครจะเข้ามารักเรา มีทั้งคนใหม่ด้วยและคนเก่าด้วยนะคะ อ่า คิงถือไม้เท้าใบแรกเลย คนนี้อยาก take action คนนี้เขาบอกว่าการเจอคุณทำให้เขามีความสุข ทำให้เขายิ้มได้ ทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา ไพ่ตีคู่มานะคะ ตรงนี้คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ ความรักคือความมั่นคง บางคนอาจจะเจอความรักทางไกลได้ด้วย หรือคนที่เดินทางใกล้ๆ หรือทำงานเกี่ยวกับรถ เขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ The Lover นะคะ ไพ่สำรับนี้มันไม่ได้สามเศร้าเนาะ มันออกมาใบเดียวแล้ว เห็นไหมคะที่ ผู้ครูบาอาจารย์ผู้ที่เขียนนะคะ อันนี้ขึ้นมาอาจจะบอกว่านะคะ เป็นกามเทพแผงสอน เขาจะรู้สึกถูกชะตาต้องใจกับคุณ มีความรู้สึกดี ความรักความสัมพันธ์ เหมือนเขาอยากสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณ อยากทำให้คุณเห็น อยากทำให้คุณเห็นว่าเขาพยายามเพื่อคุณ นะคะ นะคะ ถ้าคุณมี ถ้าคุณมีคู่แข่งคนนี้นะคะ เขาก็ไม่กลัวนะคะ เขาจะต่อ คำว่าไม่กลัวของเขาคือเขาจะทุ่มเทนะคะ ไม่ใช่พูดว่าชอบอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไร แปดวันทักมาครั้งหนึ่งไม่เอานะ <laughs> อืมนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่านั่นแหละคือ ผลการกระทำ Judgment มีสิ่งเก่าๆอยากวนกลับมาจริงด้วย นะคะ มีคนที่ อายุน้อยได้ด้วยนะคะ มีคนที่คิดถึงคุณ มีคนที่คิดว่าคุณเป็นคู่เขา เขาคิดว่าเห็นไหมคะ พรหมลิขิตตกตำแหน่งความคิดของเขา ให้ตีคู่มาสองคู่แล้วนะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ คนที่เขาตามหามานาน เขาจะไม่ย่อท้อ เขาจะพยายามเพื่อคุณ The Chariot คือไพ่รู้สึกแห่งความพยายามนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะใกล้ไกล ถ้าใจเขารักแล้วนะคะ เขาบอกคุณคือนะคะ Emperor นะคะ คือคนที่ใช่ของเขา ไพ่โลก ไพ่จักรวาล ไพ่ The World โอ้ย ไพ่ตีคู่มา โอ้โห นะคะ ตีคู่มา ไพ่ The Empress คู่กับ Emperor ชุดใหญ่ด้วยเนาะ มีโลก มีจักรวาล ทีนี้หมอจะพูดถึงนะคะ พูดทั้งหมดที่ไพ่ออกมา มีคนเดิมๆ อยากกลับมา เพราะว่ามีคนตกตะกอนความคิดเขาคิดว่า ห่างคุณไป ทำไมเขาตัดคุณไม่ขาด ทำไมไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณ นะคะ คุณคือสิ่งที่ใช่ที่สุด คือโลกทั้งใบของเขา คือคนที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่าง เขาคิดถึงคุณ เขาอยากให้พรหมลิขิตหมุนนะคะ ย้อนกลับมานะคะ ได้มาเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นคบนะคะ กับคุณแบบจริงจังก็ได้นะคะ ตรงนี้นะนะคะ ไพ่มัน เอ่อนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม หมอมินว่าคุณน่าจะย่อมรู้ดี ถ้ากลับมากลับมาแล้วกลับมาอีกนะคะ ยังเหมือนเดิม คนเดิมๆก็เหมือนเดิมหมอนะ หมอพูดตรงๆเลยนะคะ ถ้า โสดสนิทหมอบอกเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีใครเข้ามารักเรา หมอมินว่ามีคนที่เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขา เขาจะพยายามเพื่อคุณ นะคะ ภายถึงเป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่ นะคะ เหมือนสิ้นสุดแห่งการรอคอยเขาว่าการเจอคุณเขาจะไม่ตามหาใครอีกแล้ว เพราะคุณคือคู่แท้ของเขา เขาคิดอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ ตัวเขามีใจให้คุณแล้วนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็น จะเก็บเงินเก็บทรัพย์หรือเหรียญก็คือการกระทำได้ด้วยนะคะ ทำทุกวันให้มีค่าใส่ใจสม่ำเสมอกับคุณ เพราะนี่แหละค่ะความรัก อืม อ่ะ มาดู action นิดนึง ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรของชาวธาตุลม ในปักหลังนี้นะคะ บูใบแรกสองถ้วยนะคะ ใต้สำรับไนท์ถือไม้เท้าด้วยนะอ่ะ สองถ้วยใบแรกเลยค่ะความรู้สึกดีมันเริ่มต้นนะคะความรู้สึกที่อยากจะเป็นผู้ให้และได้รับความรู้สึกดื่มดื่มด่ำความรู้สึกที่โรแมนติกเหมือนเรา นะคะอยากมีคู่อยากมีแฟนพบเจอคนที่ใช่นะคะช่วงนี้นะเป็นความรักที่เอ่อนะคะ take action นะคะ เป็นความรักที่นะคะก่อตัวเป็นคนที่แอบชอบคุณได้ด้วยหรือเป็นคนที่มอบความรักความรู้สึกดีให้คุณแถมมีคนบางคนมาง้อด้วยนะคะเป็นคนหน้าเดิมๆด้วยนะ นะคะคนคนนี้ก็ทำงานเก่งทำงานมากแต่เขาจะแบ่งเวลาให้คุณ นะคะ The Lover นะคะ มีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยคนที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะคนคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอบอุ่นและเติมเต็มซึ่งกันและกันหมอต้องพูดซึ่งกันและกันนะคะเพราะสองถ้วยมันขึ้นกับสิบถ้วย นะคะ มีบางคนเห็นไหมคะห้าถ้วยรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจที่ทำถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกคือความรักเขาทำให้ความรักของคุณกับเขาพังลงมีคนที่อยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆคุณได้ด้วยนะคะบางท่านนะ นะคะ The Sun ช่วงนี้ร้อนแรงนะคะรู้สึกมีความสุขมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างนะคะรู้สึกว่าคุณจะสวยขึ้นดูดีขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นะไพ่ The World ไพ่ The Judgment หมอมินว่าคุณจะมีของขวัญของฝากจากผู้ชายคนนี้คบกับเขามั่นคงเขาพร้อมที่จะน่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ support ทั้งหัวใจทั้งความรู้สึกได้ด้วยนะคะแล้วก็ทั้งอาจจะทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ หรือบางคนกำลังคุยกับใครอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาแล้วอาจจะได้เดินทางมาเจอกันได้ด้วย ไพ่คุณออกในโทนที่ดีมากๆคนเก่าเพิ่งตื่นรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขามากๆนะคะอยากรื้อฟื้นเรื่องราวบางอย่างกับคุณ แล้วมีคนที่เข้ามาด้วยนะคะในความสัมพันธ์ที่เขาจะไม่ย่อท้อ นะคะเขาจะพยายามเขาจะทำให้คุณเห็นว่านี่แหละคือ ฉันฉันชอบเธอนะฉันจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการกระทำของเขา อืมมาขอแนะนำสุดท้ายดีกว่านะ ให้คุณออกมาในโทนที่ค่อนข้างดีนะคะ สำหรับสิ่งใหม่ๆ The Sun King เหรียญนะคะ The Strength อืมไม้ถือถ้วยนะ มีคนมาง้อคุณจริงๆด้วยนะคะ The Emperor ไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ หนึ่งนะคะโสดมีเกณฑ์ได้พบคนเข้าใจทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสบายใจมีความสุขใจมันเหมือนเขาโอบกอดเราด้วยความรักคุณจะได้พบเจอความรักที่พร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะดูแลและซื่อสัตย์กับคุณนะคะตรงนี้นะ นะคะแล้วมีบางคนมาง้อคุณด้วยมันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ The Emperor นะคะมีคนที่พร้อมที่จะมั่นคงกับคุณนะคะตรงนี้นะ หมอมินว่ามันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการยังไง ความรักนะคะ ลองดูนะไหว้พระสวดมนต์ขอพรว่าถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ ขอที่อยู่ อยู่แล้วขอให้มีความสุข นะคะ มีความสบายใจซื่อสัตย์จริงใจนะคะคบกันมั่นคง ถ้าไม่ใช่ขอให้เฟดไปนะคะหมอว่าคุณมีเซนส์คุณรู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณ ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุลม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ สวัสดีค่ะ